ทำไมพี่แมนถึงซื้อให้ถามจริงๆ
พี่รวย
<laughs>
ก็คือพี่อยากขอบคุณปลื้มที่ตอนที่พี่แบบตกต่ำแล้วก็แบบไม่มีใครแบบว่ามาช่วยปลื้มยังอยู่ข้างๆพี่ปลื้มทำให้พี่ประสบความสำเร็จมากๆพี่โชคดีจริงๆ
ที่พี่แมนพูดกับปื้มแบบนี้ปื้มดีใจมากกว่า
เพชรที่ผมสั่งทำมาส่งแล้วครับ พี่ไผ่ครับปลื้มอยู่ไหน
อยู่ข้างบนมั้งคะคุณแมนเพราะว่าตั้งแต่เช้านี่ยังไม่ลงเลย
เดี๋ยวต้องไปปลุกหน่อยละเนี่ยว่าจะเอาเพชรไปให้
เซอร์ไพรส์ชุดใหญ่แล้วมั้งเนี่ย
เอาเพชรไปให้ไฮโซสาว เริ่มทำอะไรอยู่ ลองอะไรทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ย ทำอะไรอยู่ครับเพชรที่พี่ซื้อให้มาถึงแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อ่ะลองเปิดดูลองเปิดดูว่าถูกใจไหมถ้าไม่ถูกใจพี่จะได้เอาไปคืนเขาลองดูดิที่เห็นทาทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเสร็จหรือยัง
เนี่ยเพิ่งคิดว่าสูตรนี้ปื้มชอบมากแล้วอะค่ะ นี่มากพี่แม
ทาทั้งวันเลย
น ดูสิคะ
ทาอะไรเยอะแยะ
พี่แมนปื้มได้สูตรแล้วปื้มชอบมาก
ชอบแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ผิวเธอดูมีออร่ามากขึ้นน่ะ
ใช่
ดูผิวสว่างดูไฮโซลูกคุณหนูเชีย
สูตรที่15ค่ะเสร็จแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ไปโรงงานกัน
โอเคกับสูตรนี้ละ
ใช่ค่ะ
ครบสักทีฉันก็นึกว่าเธอจะไม่ผลิตซะละ
อยากลองทาให้พี่แมน
ทาแค่นี้ได้เหรอ
อุ้ยไม่ต้องทาเยอะแต่อันนี้กันแดดนะคะ
โอ้โห
SPF 50ด้วย PA 3บวก
ดูต่างมากเลยว่ะปื้ม
ใช่ค่ะนิดเดียวเองอ่ะ
ผิวเปลี่ยนโทนสีไปเลยอ่ะ
ใช
จากที่พี่เป็นคนผิวแทนพี่เปลี่ยนเป็นโทนแบบผิวออกขาวๆขึ้นเลยอ่ะ
่ เนียนเนาะเนียนกริบเลยอ่ะเนี่ยแหละคือสูตรที่ปื้มรอคอยมานานทั้ง15สูตรภูมิใจอ่ะน้ำตาจะไหลดีใจมากเลย
ขาวใสเลยนี่หว่า
อันนี้คือปื้มแบบขอให้คนผิวเข้มใช้ได้ด้วยไม่เทา
เอาเร็วๆเธอดูเพชรฉันก่อน ลองดูสิไงบ้าง
ทาดา ว้าวอันนี้สั่งทำใหม่ค่ะพี่แมนใส่ให้หน่อย
โอเค
เคยสวมตอนแต่งงานแค่ครั้งเดียวแล้วก็เนี่ยเป็นครั้งที่2ค่ะ
ได้แล้ว
สวยไหมคะ
ชอบไหมล่ะ
ชอบ สวยไหมคะ
นั่นแล้ว เท่ใช่เฟี้ยวฟ้าวมากเลยอ่ะ
สวยไหมขอบคุณนะ ทำไมพี่แมนถึงซื้อให้ถามจริงๆ
พี่รวย
<laughs>
ก็คือพี่อยากขอบคุณปลื้มที่ตอนที่พี่แบบตกต่ำแล้วก็แบบไม่มีใครแบบว่ามาช่วยมาให้กำลังใจปลื้มยังอยู่ข้างๆพี่แล้วก็คอยอยู่ข้างๆพี่ตลอดเลยเวลาที่พี่แบบท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจรู้สึกว่ามันจะไปต่อไม่ได้ปลื้มก็ยังให้กำลังใจเสมอถ้าไม่มีปลื้มพี่คงไม่มาถึงจุดนี้แน่ๆ มาไม่ถึงแน่นอนปลื้มทำให้พี่ประสบความสำเร็จมากๆพี่โชคดีจริงๆ
ที่พี่แมนพูดกับปื้มแบบนี้ปื้มดีใจมากกว่า
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ